เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเงินเยียวยาเกษตรกร มาดูกันว่า สี่สิบเอ็ด จังหวัดคือกลุ่มไหนที่จะได้รับเงินเยียวยาในรอบนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาล และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ กระทรวงเกษตรเตรียมเยียวยาผู้เลี้ยงสัตว์น้ำกว่า สองจุดหนึ่งสี่ หมื่นรายใน สี่สิบเอ็ด จังหวัดนะคะ ที่เสียหายจากน้ำท่วม รวมมูลค่ากว่า สี่ร้อยหกสิบสาม ล้านบาทพร้อมสำรวจพื้นที่เสียหายต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะ โดยล่าสุดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมประมง ได้เร่งสำรวจความเสียหายด้านการประมงจากภัยน้ำท่วมตามนโยบายของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเป็นข้อมูลในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะพบว่าพี่น้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจำนวน สองหมื่น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ราย พื้นที่คาดว่าจะเสียหายรวมกว่า สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ไร่ใน สี่สิบเอ็ด จังหวัดนะคะคิดเป็นมูลค่าความเสียหายไม่น้อยกว่า สี่ร้อยหกสิบสาม ล้านบาท กรมประมงเร่งดำเนินการสำรวจอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและจะดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังต่อไปนะคะ ทีนี้เราก็มาดู สี่สิบเอ็ด จังหวัดนะคะว่ามีจังหวัดอะไรบ้างที่จะได้รับเงินเยียวยาในรอบนี้นะคะก็จะมีเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง ลำพูน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี นครราชสีมา ชัยภูมิ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว กาญจนบุรี ราชบุรี ระยอง และตรังนะคะ ไปต่อที่อัตราการให้ความช่วยเหลือนะคะ กุ้งก้ามกราม กุ้งทะเล หรือหอยทะเล ไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ไม่เกินไร่ละห้าไร่ สอง ปลาหรือสัตว์น้ำอื่น นอกจากข้อหนึ่งที่เลี้ยงในบ่อดินนาข้าวหรือล่องสวนนะคะ โดยคิดเฉพาะพื้นที่เลี้ยงไร่ละ สี่พันหกร้อยแปดสิบสอง บาท ไม่เกินไร่ละห้าไร่ สาม สัตว์น้ำตามข้อหนึ่งและข้อสองที่เลี้ยงในกระชังบ่อซีเมนต์หรือที่เลี้ยงในลักษณะอื่นที่คล้ายคลึงกันนะคะ ตารางเมตรละ สามร้อยหกสิบแปด บาท ไม่เกินรายละ แปดสิบ ตารางเมตร ทั้งนี้หากคิดคำนวณพื้นที่เลี้ยงแล้วผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ที่ประสบภัยพิบัติรายใดจะได้รับการช่วยเหลือเป็นเงินต่ำกว่า สามร้อยหกสิบแปด บาท ให้ช่วยเหลือในอัตรารายละ สามร้อยหกสิบแปด บาทนะคะ และนอกจากนี้กรมประมงยังได้ออกประกาศแจ้งเตือนไปยังผู้ประกอบการเพาะเลี้ยงจระเข้ในทุกจังหวัดโดยตรงนะคะ ให้เพิ่มความระมัดระวังในการควบคุม ดูแลจระเข้ที่อยู่ในครอบครองให้มากขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันการหลุดลอดออกจากฟาร์ม และหากประชาชนพบเห็นจระเข้ในแหล่งน้ำสาธารณะ หรือแหล่งน้ำธรรมชาติสามารถแจ้งสำนักงานประมงจังหวัดในพื้นที่ได้นะคะ อัปเดตเยียวยาล่าสุดกับ สี่สิบเอ็ด จังหวัด พี่น้องเกษตรกรเตรียมรับการเยียวยาสำหรับผู้เลี้ยงสัตว์น้ำ สองจุดหนึ่งสี่ หมื่นรายนะคะ อัปเดตล่าสุด ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า